ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรากด Solo Rank กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่คอม1นะฮะ คอม1 5 ดาว ถ้าเราชนะตอนนี้เราก็ขึ้นคอนนะครับ ซึ่ง ID นี้เป็น ID รองนะฮะ ซึ่งก็ตามช่องนะฮะ เป็นการ Solo Rank นะครับผม ซีซั่นนี้อาจจะขึ้นคอนช้านะครับ เพราะว่าผมได้เล่นวันหนึ่งไม่เกิน 4 เกมได้ฮะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็ซีซั่นนี้ค่อนข้างที่จะขึ้นช้าด้วยนะครับ โอเค นั้นเราก็ไปดูกันในเกมได้เลยครับผมประมาณตอนนี้เราเจอแรดด้วยนะครับเรื่องเป็นฮีโร่ที่ผมเล่นลิเลียผมไม่ค่อยชอบนะครับ ตัวนี้เล่นยากเจอกับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ลมเราก็เป็นมาหลอกนะครับ โอเค ป่าลุกไม่ค่อยเจอบ่อยนะฮะ โอเค เขายังไม่ตีมังกรนะครับ แต่ว่าฝั่งในล่างเราตีดาร์กอยู่ โอเคสวยอันนี้เรากำลังลงไปเติมนะครับ ไม่ทัน มาช้านิดนึง แต่ไม่เป็นไร เสียมังกรแล้วด้วย จังหวะนี้ยังไง เพื่อนกำลังมาซ้อนอยู่ โอเค โอเค เราก็เก็บหมิงไปได้นะครับ โอเค หลังจากไม่มีอะไรทำก็มาเคลียร์คลิปตัวเองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ การเล่นทิ้งคลิปตัวเองเนี่ย มันก็จะทำให้เราค่อนข้างที่จะไม่มีเงินนะครับ แล้วก็ไอเทมเราก็จะช้า ซึ่งตัวละครอย่างลิเลียนี่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ของโดยประมาณนะครับ ตัวมันสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม แต่ว่าถ้ามีของแล้วก็เงินนำเราก็เล่นสบายกว่าใช่ไหม โอเค เลนบนมีประเด็นไหม โอเค โฟกัสที่หมิงอะตอนนี้ เกสานี่ก็มาตอนนี้ยังไง โอเคล้มอายาเตะล้มโอเคล้ม3สวยช็อตนี้ โอเคแรดอยู่ตรงนี้ อันนี้เรารีบกดอันตีนะเผื่อมัน ไถเข้าป้อมอ่ะ <laughs> โอเค เลนล่างตอนนี้เจอโอเมน ไหวชิวไหวอยู่แล้วลุกระยะขนาดนั้นนะ มาหลอกโดดไปจังหวะนี้ โดนหมิง ละรอบ3ไหมหมิงละรอบ3ไปดิ โอเค เดี๋ยวเราออกเป็น damage ล้วนเลยแล้วกัน มาหลอกคงออกตัดเลือดแหละ
Watching the sun and moon, a year is 1,000 years.
อายาเตะอายาเตะ ไม่โดน
And crossing the water.
เอ้ยซานิดโอ้โห ต้องฟิกออกก่อน เรารีกลับบ้านดีกว่าเราไม่ไหวเลือดเราโลมาก
Seems floating.
โอเคโป๊ไป เดี๋ยวซานิดอยู่นี่
The silent
โอเคมันเข้าผม เรียบร้อยไม่น่ารอด โอเค ตาย3 <laughs> โอ้โห
The Palace of Water, unchanged.
ป้อมโดนไหลเลย เข้าไปโดนดึงแล้วจับอีก โอ้โห เพิ่งเกิดมาเมื่อกี้เนี่ย โอเคหมิงอยู่ตรงนี้จ้าเอ๋หลายตัว2โดนไม่โดน โดนจับอีกแล้ว โอเคยังไง โอเคต้องใช้ฟิก โอ้โห โอ้โหเสียหายหนักมาก อันนี้ต้องหาตังค์ไว้ก่อนแล้ว ไม่นั้นรูปเกมมันสู้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ไอซานิดจังหวะนี้ โดนจุกไปดี โอเคสวย เราต้องรวมหาเงินนะฮะ ช็อตนี้เดี๋ยวค่อยเล่นตอนที่เรามีของดีกว่า โอเค
The landscape of the lustrous fairyland hasn't changed for 1,000 years.
โชคยังดีที่เขายังไม่เปิด object นะครับ
Even I sometimes hope for someone
เดี๋ยวถ้าโดน object ไปเยอะๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเลย wave เราค่อนข้างที่จะตกมากนะดูเหมือนว่ามูหลานไม่ค่อยจะทำเลนสักเท่าไหร่
The clouds and rain form wonders.
จังหวะนี้เราต้องหาของไว้ก่อน ผมมองว่า late game เราสู้ได้นะ เรามีมาหลอกอยู่ ขอช็อตสวยๆ ได้ลงเต็มเต็มหัวเนี่ย ปาดสักตีเราเข้าไปโป๊กก็น่าจะไม่รอดแล้ว
The lustrous palace is the end of life, and also life's beginning.
จะเอแลด เดินก้าวมาดุ่มๆแบบนั้นไม่น่ารอดหรอก กระโดดไปแล้ว อ๋อ ย้ำซานี้ไปรัวๆเลย มาหลอกก็เล่นยากนะ ยังไงจังหวะนี้ โอ้โห โดนดึงอีก โอ้เมื่อกี้จะแปลงร่างพอดีเลย โดนดึงกัดจังหวะ เสีย หมดเลย เล่นยากเลยเจอโอเมนแบบนี้ แล้วบวกด้วยหมิงคอยเชื่อ
The landscape of the lustrous
ม skill ให้กับโอเมนอยู่ตลอด
hasn't changed for 1,000 years.
ตัวมันตึกอยู่แล้วตึกไปอีก
Even I sometimes hope for someone
เนี่ยเมื่อกี้
you.
เอาแล้วไง เห็นแล้ว โอ้ เกือบตาย ต้องฟิกออกก่อน ไม่ต้องรีบกลับบ้าน
Fish playing in dreams and
ว่าไงมูละ
floating life.
โอ้โห skill ไม่โดนสัก skill นึงเลย จังหวะที่อายาเตะ ulti พอดีเลยเมื่อกี้ เซต item รอไว้ก่อน พยายามดู object อยู่ครับตอนนี้ แต่ว่า เราไม่ได้เลย
Rainwater and tea, shadows from dreams.
โอเค ไอ สจวตโดนไล่อีก โป๊กสองยังหวะนี้ ต้องรีกลับบ้าน
An illusion sees.
แรด ดันป้อมยาวๆเลย เอา หลุดเหรอ หลุดก็โดนดี ทำอะไรของเอง <laughs> โอ้โห โอเค ตอนนี้เราน่าจะได้ object นะ
The moment of
โอเค
reflection is truly incomparably beautiful.
เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวรอดักนะครับ ตอนนี้เราอยู่เลนกลางกัน
Even though the Dragon Clan possesses endless reincarnation,
โอเคยังไง
witnessing the passing of life
ล้อมจับล้อมจับล้อมจับ
still brings me sorrow.
สานิตอยู่ตรงนี้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวย โอ้โห เลือดไม่พร้อมเล่นด้วย โอเคตามมา โอเค ทำ damage ได้นิดหน่อยก็พอแล้ว โอเค ฝั่งนู้นตาย4อะ โอเค อายาเตะไม่รอด ตาย5ก๊อตใกล้เกิด ก๊อตเกิดแล้ว เอ็นตอนนี้เราลงไปเอาก๊อตดีกว่ามั้ง แม่ว่าแล้วทำไม ไอเทมเวทไม่
Life comes and goes innumerable times.
โผล่ มา <laughs> ไปออกไอ้ดาบเล็กเมื่อกี้
What kind of encounters will they have next time?
ไม่ทันได้มอง เปิดคอส โซนไว้ก่อน โซนไว้ก่อน อย่าให้เข้า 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 สวย ซานิด ซานิด ซานิดหลุด สวย สอง ต้องรีกลับ
Fish playing and drink.
โอเค เราเลือดพร้อมเล่นแล้ว บนสอง เราได้กลางแล้ว รอบน 6-2 โดดไม่โดน โดนจับมา เดี๋ยวต้องรอมาหลอกช็อตสวยๆสักนิดนึงนะ แต่ตอนนี้มาหลอกเราไม่โชว์เลย โอเคโป๊กไปก่อน
The creatures of the illusion seas
ซานิด
tranquil, but they also persist.
โอเค เนี่ยตัวนี้ จับโดนเนี่ยเรียบร้อยหมด โอเค โอเค
The attack of the
เว็บล่างเรา ไม่ดันมานะครับ โอเค ปาดสวย แล้วก็ไม่น่ารอด โอเค โอ้โห โดนฟิกยัด โอเค น่าจะจบ โอเค โอเค ในที่สุดก็ คอนสักที ก็ ช้าหน่อยนะครับ ซีซั่นนี้ก็ขึ้นช้าหน่อย เราเป็น ID รอง <laughs> ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับไว้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รบกวนฝากกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย